คิดว่าน่าน่าไอเดียน่าชมเชยนะ
นี่แหละ นี่แหละ
อ่า
ที่ยุติตรงนั้นแล้วแต่ว่าพอได้หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย
อืม อ่า
จะไปทำอะไร
อ่าตอนนี้ในวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ตามแผนเขาไปเรื่องบริหารจัดการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและภาค
น้ำน้ำเกษตร
อ่านี่เห็นด้วยเลย
เกษตร อันนี้เห็นด้วยนะ
การลงทุนเรื่องของคมนาคมถนนรถไฟทางคู่
มันจะสร้าง อ่า อ่า
อ่า
นะการท่องเที่ยวสร้าง man-made นะ destination นะนี่
ครับ อ่า
อ่า
น่าสนใจ
แก้ปัญหาผู้ส่งออกและบรรดา
อืม
เอส เอ็ม อี เร่งทำเลย
อันนี้โอเคเริ่ม
อ่า
เร่งทำเลย
เลย เออ
เพิ่มการจ้างงาน
กองทุน
กองทุนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ให้
อ่า
เออ
กองชาวบ้านเขาไปตัดสินใจ
พัฒนาดิจิทัลด้านการศึกษาเช่นลดค่าใช้จ่ายการศึกษาต่าง
ผมว่าวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย
ไม่พอ
มันจะเกิดการแย่ง
มันไม่พอไง
คุณจำสมัยลุงตู่ได้ไหม
อ่า
ไม่ไม่
แย่ง
ไม่ไม่ต้องไม่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ผมได้ยิน
แย่งใคร ใครมีกำลังมาก
ผมได้ยินมาแล้ว
ใครหมายถึงว่าหน่วยงานหรือกระทรวงไหนมีกำลังมากแย่งมาก่อน
เขาว่ายังไง
คือได้ยินแล้วว่าในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพอเห็นว่าหนึ่งแสน